ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับ ชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล โจแอลมาติบเตรียมเฮแฉเลเวอร์คูเซ่นสนฉุดเข้ารัง โจแอลมาติบอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลสแววได้กลับไปค้าแข้งในลีกเมืองเบียร์อีกรอบ หลังมีการเผยว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสนใจจะสัญญาเขามาร่วมทัพนะครับ มาติบประกันหลังชาวแคเมรูนหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเรียบร้อย หลังจากจบซีซั่นที่ผ่านมา และสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว โดยเขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์กระทั่งล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังเผยว่าดาวเตะวัย สามสิบสอง ปี ซึ่งเคยสร้างชื่อกับโบคุมและชาวเก้ มีโอกาสกลับไปหากินในลีกเมืองไส้กรอกอีกรอบ เนื่องจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันไร้พ่าย ในซีซั่นที่ผ่านมากำลังเจรจาดึงตัวเขามาร่วมทีมนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจรจาได้อย่างคืบหน้าถึงการสัญญากับโจแอลมาติปในฐานะเซนเตอร์ฮาฟคนใหม่ที่ไม่มีค่าตัวในการย้ายทีม หลังอำลาลิเวอร์พูลมาติปได้รับข้อเสนอมากมาย และเลเวอร์คูเซ่นกระหายจะได้ตัวเขา นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนโพสต์ลง X นะครับ ชูอัลเฟลิกซ์เตรียมกับพรีเมียร์ลีกสื่อปูดวิลล่าจ่อเซ็นเข้ารัง ลือหึงชูอัลเฟลิกซ์ดาวเตะของแอตเลติโกมาดริดเตรียมคัมแบ็กสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกรอบ หลังหมดสิทธิ์เซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาอย่างถาวรแล้ว เฟลิกซ์ขุนพลทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบสี่ ปี ถูกแอตเลติโกมาดริดปล่อยออกไปแบบยืมตัวสองหน ให้กับสิงห์บลูเชลซี ตามมาด้วยบาร์เซโลนาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวแสดงท่าทีกระหายย้ายสู่ถิ่นคัมป์นูอย่างถาวร ยาร์ก็ดีอาร์สสื่อเมืองกระทิงดุเผยว่า ทีมดังแห่งกาตาลันประสบปัญหาด้านการเงิน และไม่สามารถคว้าเฟลิกซ์มาร่วมทีมได้ อีกทั้งพวกเขาหันไปให้ความสนใจสตาร์รายอื่นๆแทนแล้ว ทั้งนิโก้วิลเลียมส์ และก็ดานี่โอโม สองขุนพลทีมชาติสเปน ชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ของทีมแอตเลติกบิลบาโอ และก็แอร์แบร์ไรซิกนะครับ ต่อจากความเคลื่อนไหวดังกล่าวของบาร์ซ่า ส่งผลให้เฟลิกซ์จำใจต้องยอมรับว่าหมดสิทธิ์จะสัญญากับทีมในฝันแล้ว และพร้อมย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกรอบ ตามที่เดอะการ์เดียนระบุว่าสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าพร้อมดึงเข้ามาร่วมสังกัด เพื่อสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลใหม่ ถึงขณะนี้สิงห์ผงาดอยู่ในช่วงช้อปปิ้งเสริมทัพอย่างขมักเขม้น เพื่อเตรียมตัวลงเล่นในถ้วยหูใหญ่ของยุโรป ล่าสุดพวกเขาได้อามาดูโอนาน่ากองกลางทีมชาติเบลเยียมมาจากเอฟเวอร์ตันโดยการควักกระเป๋าไป ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ปัจจุบันทีมของกุนซืออูนายเอเมรี่อยู่ระหว่างทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกา โดยพวกเขามีคิวอุ่นเครื่องนัดแรกกับโคลัมบัสครูในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ แฟนผีเตรียมเฮสื่อเมืองน้ำหอมโหมข่าวเปเอสเชจ่อบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับซานโชแล้ว แบบนี้เข้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มๆเมื่อมีรายงานข่าวว่าเปเอสเชยอดทีมจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสใกล้จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเจดอนซานโชได้แล้วสำหรับซานโชเองเพิ่งได้รับโอกาสลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงอีกครั้งในช่วงปรีซีซั่นในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเรนเจอร์สไปได้สองประตูต่อศูนย์หลังจากที่นักเตะชาวอังกฤษมีปัญหาอย่างหนักกับกุนซือเอริกเทนฮากจนสุดท้ายต้องปล่อยตัวไปให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมใช้งานตลอดช่วงครึ่งซีซั่นหลังที่ผ่านมานะครับและดูเหมือนว่าสถานการณ์ครั้งนี้จะผ่อนคลายลงไปเยอะทำให้เขามีโอกาสกลับมาอยู่ในแผนการนำทีมของกุนซือชาวดัชแถมยังได้รับคำชื่นชมอีกด้วยแต่ถึงอย่างนั้นเลกีฟสื่อชื่อดังของฝรั่งเศสรายงานว่าซานโชอาจตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมจากลีกเมืองน้ำหอมหลังการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวใกล้สำเร็จแล้วปัจจุบันแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีเหลือสัญญากับยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีก สอง ปีโดยคาดว่าทัพปีศาจแดงต้องการค่าตัวเจดอนซานโชที่ราวๆ ห้าสิบ ล้านยูโรและนั่นอาจนำไปสู่การเจรจาของทั้งสองสโมสรในการสลับขั้วนักเตะเนื่องจากตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังสนใจในตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวเก่งของ เป เอส เช อยู่เช่นกันนะครับ แมนยูเคลื่อนไหวทางการแฉเม็ดเงินยื่นซื้อมัตไทส์เดลิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอหนแรกในการขอคว้าตัวมัตไทส์เดลิกกองหลังของทีมบาเยิร์นมิวนิกมาเสริมทัพหลังจากโซต้าแสดงท่าทีว่าพร้อมขายนักเตะแมนยูไนเต็ดยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฉากการเจรจาขอซื้อตัวเดลิกเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการแล้วแม้จะเพิ่งประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเลนี่โยโรกองหลังเฟรนช์แมนมาจากลิวเนื่องจากเอริกเทนฮากกระหายจะฉุดปราการหลังตัวกลางเข้ามาร่วมทีมเพิ่มอีกรายอีกทั้งก่อนหน้านี้ทั้งสองเคยร่วมงานกันมาแล้วในทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับต่อจากกรณีดังกล่าวคริสเตียนฟอกนักข่าวชื่อดังของบิวเผยว่าผีแดงจัดแจงข้อเสนออย่างเป็นทางการมาให้บาเยิร์นพิจารณาแล้วแต่ถูกปฏิเสธไปเนื่องจากสโมสรของพรีเมียร์ลีกพร้อมควักกระเป๋าแค่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นหรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทขณะที่เสือใต้ตั้งราคานักเตะชาวดัชเอาไว้ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทโดยจะมีค่า add-on พ่วงเข้าไปด้วยนะครับขณะนั้นก็ดีแมนยูไนเต็ดแกมีโอกาสได้เป้าหมายในวัย ยี่สิบสี่ ปีเนื่องจากบาเยิร์นพร้อมขายทิ้งเพื่อนำเงินมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้และยินดีเจรจากับทีมลูกหนังของเมืองผู้ดีต่อยิ่งไปกว่านั้นอูลี่เฮอร์เนสประธานของบาเยิร์นเอ่ยออกมาอย่างชัดเจนว่าพร้อมเปิดประตูให้เดลิกย้ายด้วยการให้สัมภาษณ์กับสื่อดอยช์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายออกไปเดลิกเป็นนักเตะดัชและโค้ชที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นดัชผมไม่มีปัญหาหากเขาจะอยู่ต่อแต่โดยส่วนตัวแล้วผมจะไม่ขายดาโยอุปาเมกาโนประธานบาเยิร์นระบุนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม